มาออกแล้ว ขณะนี้ ลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายคันโตนาเป็นตัวที่สอง ทนายเคนชิสกี้ที่สามโชคแสงทองที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายเคนเชสกี้เป็นตัวที่สองที่ป้ายแปด ลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายเคนสกี้เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ลัคกี้บอยเป็นตัวนำมังกรหยกเป็นตัวที่สอง ทนายคันโตนาที่สาม โชคแสงทองเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่แล้วครับในขณะนี้ ที่ป้ายหกออกทางตรงลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายคันโตนาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ คันโตนาขณะนี้ทนายคันโตนาเป็นตัวนำโชคแสงทองเริ่มแรงข้างนอก ขณะนี้คันโตนาเป็นตัวนำโชคแสงทองเป็นตัวที่สองลัคกี้บอยที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ ลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายคันโตนาเป็นตัวที่สอง ทนายเคนชิสกี้ที่สามโชคแสงทองที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายเคนเชสกี้เป็นตัวที่สองที่ป้ายแปด ลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายเคนสกี้เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ลัคกี้บอยเป็นตัวนำมังกรหยกเป็นตัวที่สอง ทนายคันโตนาที่สาม โชคแสงทองเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่แล้วครับในขณะนี้ ที่ป้ายหกออกทางตรงลัคกี้บอยเป็นตัวนำ ทนายคันโตนาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ คันโตนาขณะนี้ทนายคันโตนาเป็นตัวนำโชคแสงทองเริ่มแรงข้างนอก ขณะนี้ คันโตนาเป็นตัวนำโชคแสงทองเป็นตัวที่สองลัคกี้บอยที่สาม